กาแฟที่อร่อยสำหรับคอกาแฟตัวจริงที่ใส่ใจสุขภาพต้องกาแฟทางเลือกตราทรีเมจิก
วันนี้มาส่งกาแฟทรีเมจิกครับ กาแฟทรีเมจิก อำเภอ ทุ่งศรีอุดมนะครับจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เป็นภาพบรรยากาศของการส่งกาแฟนะครับ จำนวน2รัง ร้านปอ ซุปเปอร์ถูกนะครับหจก.ซุปเปอร์ถูก ทุ่ง ศรีอุดมนะครับ นี่ ที่ร้านนี้ครับ มาตามมาครับผม มาชมภาพบรรยากาศของการส่งกาแฟนะครับ เดินหน้าไม่ได้ต้อง หันหลังเข้าครับ ไม่เป็นไร แป๊บหนึ่งนะครับ ได้จังหวะ ก็ บ่ได้ ไปตรงไหนครับน้องครับ ฮะ โอเคครับ พอแล้วสวัสดีครับ จะเดินทางไปอำเภอ น้ำยืนนะครับน้ำยืนผ่าน กิ่งอำเภอน้ำขุ่น แล้วก็ไปน้ำยืนแล้วก็ต่อไปที่ อำเภอนาจรวยนะครับ เส้นทางของการส่งกาแฟอำเภอนาจรวยครับจังหวัดอุบลราชธานีครับ เป็น บรรยากาศของการมาส่งกาแฟนะครับ ที่ร้านถูกซุปเปอร์นาจรวยครับผม ร้านถูกซุปเปอร์นาจรวยมีสินค้ามากมายหลายอย่างครับ ของเล็กก็หมด
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวนี้มันหมดพอดี
ค่ะมันหมดตั้ง3 วันที่แล้วแล้วทีนี้เจไม่อยู่หนูไม่มีเบอร์
เออ โอ้ทรีเมจิกจำหน่ายแล้วนะครับผมอำเภอนาจรวยครับ กาแฟอร่อยรสชาติถูกปากถูกใจสำหรับคอกาแฟตัวจริงครับ มาส่งกาแฟทรีเมจิกอำเภอนาจรวยครับ มาซื้อเงาะนะครับ นาจรวยน้ำยืนนะครับเป็น พื้นที่ที่ มีทำเลดีเกี่ยวกับการปลูกผลไม้ที่ ขึ้นชื่อลือชานะครับ ซื้อเงาะส่วนหนึ่งจะซื้ออีกครับเพราะเห็นสดดีนะครับ สวัสดีครับ น้องซื้อเงาะหน่อยลูก โล40ไทยโหบได้จะได้เนาะ
ได้เยอะจ้ะ
<laughs> ครับผม เอา
เอาจากโล
โลละ40
3 โล 100 มั่ง 3 โล 100
3 โล 100 นี่อันนี้3โล100เนาะราคาเหมือนกัน
เขียวนี่ก็ร่อนดีนะคะ
เอา200ครับ200รวมกันเลย
จะเอานี่
เอา อันนี้เท่าไหร่ครับนี่
3 โล
โอ้3โล100เนาะ3โล100เอาตัวนี้เลยบ่เนาะ บ่เลือกหรอกมั้งก็สิซ้ำกันนั่นแหละ
ที่เมืองไหนจ้ะกรอบร่อนดี
ครับผม คือเขียวดีแต่สดดีเนาะ
จ้ะที่เมืองไหนค่ะเขียวๆเนี่ย
ครับผม
ตัวนี้จะไร้เมล็ด
โอ้
ไม่รีบ
บ่มีในคือเกิดได้
จะฉ่ำเนื้อจะ
<laughs> อืม ปลูกเองบ่ครับเพิ่นรับมาเนี่ย
จ้ะปลูกเอง
โอ้อยู่ไอ้น้ำเงินเท่าเนี่ยบ่ครับไม่น่าจะรวย
ของน้ำเยินจ้ะ
อืม
ปลูกในดินแดงนะคะมันจะ
ครับ อันนี้100นะครับเนาะ
อันถุงละ100ค่ะ
ถุงละ100บ่เนี่ยโอเคครับ
3 โล
โอ้3 โล ครับเดี๋ยวจ่ายเลยดีกว่า
เอากี่ถุงคะ
3ถุงครับ3ถุง3ถุง3ถุง300บ่ครับ1 2 3เห็นเขียวดีก็เลยจอดนะคือสิสดดีแล้ว เดี๋ยวประชาสัมพันธ์ให้นำครับ
ขอบคุณค่ะ
พี่มาส่งกาแฟอยู่ร้านนั่นปอซูเปอร์นะครับ พอดีนะครับเนาะ ขอบคุณครับขอให้กิจการเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าสุขภาพแข็งแรงครับขอบคุณครับ โอ้ ได้เงาะแล้วครับ มาส่งกาแฟทรีเมจิกก็ได้เงาะไปด้วยนะครับ โอเค ปะขอบคุณมากครับ